สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ นี่พี่นาให้มาชมนะว่าพี่นาจะทำเอ่อ เขาเรียกอะไรนะทำซุ้มที่สำหรับอ่าที่จะเพาะปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับตรงไหนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ พี่นาจะทำตรงนี้นะคะ ตอนนี้เกลี่ยพื้นที่แล้วค่ะเนี่ย ตรงนี้มันเป็นอ่าล้าวห่านเก่าเนาะดินก็จะดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่นาก็จะนำพวกไม้ประดับทั้งหลายนะคะ ที่พี่นา สะสมไว้นะคะแล้วก็ก็ให้มาบ้างซื้อบ้างนะ จะเอามาทำตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นแสลงนะคะกันแดดหน่อย ให้แบบว่าแดดลำไรนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีต้นโมกป่าขึ้นอยู่แล้วนะคะ นี่ก็จะสวยเลยนะ มีโมกป่านะคะ แล้วก็มีฉำฉาเนาะ ฉำฉาก็ขึ้นเยอะเลยนะ ตรงนี้เนาะ โน่น นู่นแล้วจะให้ดูอะไรนะคะอันโน้นคือมะลุมนะมะลุมที่พี่นาตัดต้นของเขาไปนะกำลังแตกยอดอ่อนเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่า อาหารที่วิเศษที่สุดเลยนะ ยอดมะลุมอ่อนเนาะ จิ้มกับปลาร้าบองนะคะโอ้โห พี่นาชอบ ชอบทานมากๆเลยอะไรที่มันแบบบ้านๆแบบเนี้ยนะคะนี่นี่ดูเดี๋ยวให้ดูยอดมะลุมนะคะหนูอุ้ยกำลังกำลังอ่อนเลยค่ะ เขียวดีจังเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอ่าฉำฉานะคะเนี่ย ฉำฉาทั้งหมดเลยเนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะมีต้นไม้ที่พี่นาปลูกอยู่บ้างนะ ก็จะมีหลายนะคะ มีมะนาวนะคะ แล้วก็มีผักชายานะคะ แล้วก็มีชะอมเนาะตรงนี้เนาะ ชะอมพี่นาก็เพิ่งจะนำมาปักชำนะก็นี่แตกยอดแล้วค่ะ ก็ใบชะพูพี่นาก็นำมาอยู่ตรงนี้บ้างนะคะ นี่ เดี๋ยวพี่นาก็ เดี๋ยวเดี๋ยวรอช่างว่างนะ เดี๋ยวช่างว่างช่างจะทำตรงนี้ให้นะ เดี๋ยวจะทำตรงนี้ให้เป็นสวนดอกไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ใบหรือไม้ดอกเนาะ ดีเลยพี่นาชะอมมาไว้ตรงนี้ต้นหนึ่งเพราะว่ากลิ่นของชะอมเนี่ยสามารถไล่แมลงได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวตรงนี้จะสวยเลยนะ ขอเวลานะ ขอเวลา ขอเวลาช่างนะ ช่างหยุดงานวัน วันอาทิตย์เนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย อืม เดี๋ยวเขาจะมาทำให้นะคะ คอกแพะนี่ก็ต้องทำใหม่นะทำใหม่ทำให้แบบว่ากระเถิบเข้าไปข้างในอีกเนาะ นะ ป่ะ เดี๋ยวไปไปดูอ่าดอกไม้ที่พี่นาซื้อมาเมื่อวานนะคะหนึ่งต้นนะคะ เสียงนกจากธรรมชาตินะคะ มันได้บรรยากาศมากเลยนะ นั่นนะคะนกกาเหว่านะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะ นกกาเหว่าก็จะมา ร้องเพลงให้ฟังนะคะ ลมพัด ลมพัดโยกกอไผ่ดังแบบว่าเหมือนกับแบบว่าดนตรีธรรมชาติประมาณนั้นนะคะ โอ้ย สุนทรีมากเลยพี่นาเนี่ย นั่นนั่น นั่นเป็นไงล่ะ โกรธใครป่ะ ทำไมร้องเสียงกระชากแบบนี้โกรธใครป่ะ นี่ดูกังหันดูกังหันโอ้โหบรรยากาศดีจริงๆดูกังหันนะได้ได้อะ ลมพัดเข้า ลมหนาวมาแล้วนะคะ นู่นนู่นดูลมหนาวมาแล้วนะกังหันหมุนดิ้วดิ้วเดี๋ยวนี้พี่นาจะให้ดูเมื่อวานพี่นาก็แวะไปร้านต้นไม้ขาประจำนะคะ เขากำลังเอ่อ เขากำลังแบบว่าไงอะไปจัดการ พี่นาไม่รู้เขาเอามาจากไหนนะเป็นเอ่อบอนสีทั้งหลายอ่ะอืมเขากำลังอยู่บนรถยังไม่ดันเอามาลงเรียงอะไรประมาณเนี้ยพี่นาก็เลยยังไม่ได้ไปดูนะเดี๋ยวไว้วันหยุดนะว่าจะเข้าไปดูนะ น้องเจ้าของร้านก็บอกว่าเดี๋ยวให้วันหยุดเข้ามาดูพี่เยอะแยะเลยนะสั่งมาเยอะแยะเลยนะทั้งปลูกเองที่ในสวนของเขานะ เขากำลังเอามาลงเนี่ยหน้าร้านเนาะ พี่นาก็เลยเออไปแล้วเนาะ ก็ติดไม้ติดมือนะนี่กุหลาบพี่นาจะลองเลี้ยงกุหลาบเนาะ เพราะโดยส่วนตัวแล้วพี่นาชอบกุหลาบมากๆเลยค่ะ ชอบดอกกุหลาบมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นสีอะไรอ่ะเออพี่นาเห็นอ่ะพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศก็ถ่ายกุหลาบเนาะ โอ้โห หลงไหลมากเลยอ่ะจริงๆแล้วนะโดยส่วนตัวพี่นาพี่นาอยากปลูกไร่กุหลาบเนาะแต่ทำไม่ได้ค่ะ ไม่ไม่ใช่ทำไม่ได้เพราะไม่เคยทำสักทีหนึ่ง ครั้งนี้เนี่ยพี่นาจะสั่งกุหลาบมาหลายๆสีเลยนะ มาไว้ในไร่ในสวนของพี่นาเนาะ มาไว้ที่พี่นาทำตะกี้เนี่ยค่ะเนี่ย ให้ฟังเสียงนกดีกว่า เห็นไหมสวยไหมสวยไหม เนี่ยเห็นไหมกุหลาบของพี่นา เนี่ยเนี่ยเนี่ยกุหลาบ มันมีสีนี้นะคะแล้วก็สีขาวสีโอรสนะคะ สีเหลืองเดี๋ยวพี่นาจะซื้อทุกสีเลยค่ะ ต้นละแปดสิบบาทค่ะ แปดสิบบาทก็ไม่แพงนะเนี่ยไม่แพงหรอกค่ะ แล้วก็เขา บอกวิธีการ ดูแลมาให้พี่นาด้วยนะอืมก็ใส่ถุงดำมานะพี่นาก็จัดการลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีปุ๋ยมาให้ด้วยนะคะมีปุ๋ยสีน้ำตาลเขาบอกว่าใส่ต้นนี้ต้นเดียวอย่างเดียวค่ะเดี๋ยวเหอะดอกสะพรึงมากเลยเขาว่าอย่างนั้นนะพี่นาก็จะต้องทดลองทดลองดูแต่ว่าบ้านพี่นาอ่าพวกแมลงอะไรหนอนอะไรมันจะเยอะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะต้องคอยดูแลเป็นพิเศษเลยค่ะ ลมพัดดีจังเลยนี่ หอมหอมมาก เนี่ยขนาดอยู่ใกล้ๆนี่ยังหอมมากเลย อ่ะร้องสิ เออร้องสิยายไม่พูดเองร้องสิ นกกาเหว่าเยอะมากค่ะกาเหว่าเยอะมากกาเหว่าลายนะเยอะมากในสวนของพี่นา เขาชอบไข่ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรัก นั่นนกกระปูด กระปูดนี่ไม่ค่อยถูกกันนะชอบมาขโมยลูกเป็ดลูกไก่พี่นากิน เงียบเลยนินทากระปูดกระปูดเงียบเลย นี่นกกระปูดเขาจะมาอยู่นี่เนี่ยค่ะที่ที่อยู่เขาจะอยู่ตรงนี้นกกระปูดนะคะเนี่ย เขาจะมีรังอยู่ข้างบนนั่นน่ะ รังนกกระปูดเนาะ ก็มันเป็นธรรมชาติของเขาเนาะเราก็ต้องอ่าดูแลของเราให้ดีแล้วกัน ไอเราจะไปไล่ไป อะไรเขาเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เขาก็อยู่ของเขาไปเราก็ต้องป้องกันสัตว์เลี้ยงของเราเนาะ โอ้โห เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ใหญ่มากๆค่ะ ผ่านไล่พี่นาไปเนี่ย จะไปไหนกันเอ่ย อืมสวยไหมคะ ชอบมากเลยพี่นาสั่งเขาไปแล้วพี่นาสั่งเขาแล้วบอกว่าน้องถ้ามีสีอย่างเงี้ยเงี้ยเอาไว้ให้พี่นาเนาะพี่นาจะเอาสีโอรสสีขาวสีเหลืองนะคะ เอาทุกสีเลยพี่นาบอกเอาทุกสีเลยเอาเก็บไว้ให้พี่นาด้วย ทุกสีค่ะเดี๋ยวพี่นาจะมาลองเลี้ยงกุหลาบสักตั้งหนึ่ง ค่ะ ก็ พามาชมเนาะ ว่าเนี่ยโครงการเลี้ยงต้นไม้ของพี่นา นะ กำลังจะดำเนินการขึ้นแล้วนะคะ นี่อันนี้ให้ดูให้ดูฮกหลงนะออกมาอีกหนึ่งใบแล้วนะคะสำหรับฮกหลงนะคะ อืมฮกหลงออกแล้วฮกหลงออกมาหนึ่งใบแล้วนี่ อันนี้อ่ะกวัก กวักใบโพเนาะพี่นาจะบอกว่าเมื่อวานพี่นาหวิดใจอ่อนยกมาแล้วนะคะกระถางแบบว่าโอ้โห ใหญ่มากๆค่ะสำหรับกวักใบโพนะกระถางใหญ่จริงๆค่ะใหญ่แบบแตกกอใหญ่มากเลยเขาขายแค่ร้อยห้าสิบค่ะเออแต่น้องบอกว่าพี่พี่ไม่ต้องซื้อหรอก ไม่ต้องซื้อหรอกถ้าพี่มีแล้วอ่ะพี่เปลี่ยนกระถางเลยแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวเหอะแตกเต็มกอเลยเขาก็ไม่ได้คิดจะขายอย่างเดียวนะเขาก็แนะนำพี่นาบอกว่า พี่ถ้าพี่มีแล้วพี่ไม่ต้องซื้อค่ะ ไปไปเปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่พี่นาก็จัดการมาเปลี่ยนกระถางใหม่แต่จริงๆอยากจะซื้อ เออแต่คนขายบอกไม่ต้องซื้อ <laughs> บอกเสียดายตังค์พี่ไม่ต้องซื้อหรอกพี่ไปเปลี่ยนกระถางใหม่เดี๋ยวเหอะแตกกอบานบานเบอะเลยว่างั้นนะ พอดีพอดีเจ้าของร้านก็ ค่อนข้างจะคุ้นเคยกัน เพราะว่าแต่ก่อนนู้น แต่ก่อนนู้นพี่นาก็อ่าปลูกต้นไม้สารพัดชนิดมาแล้วก็ไปซื้อปุ๋ยซื้อโน่นซื้อนี่ที่ร้านเขาตลอดนะคะ น้องที่ให้นี่ไงเนี่ยที่เขาให้อ่ะอีเหนาพี่นามาเนี่ยค่ะเนี่ย เนี่ยเขาบอกเสาร์อาทิตย์นี้พี่นาพี่มาพี่นามานะเสาร์อาทิตย์นี้มีอะไรให้พี่นาเลือกเยอะเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ผิดคำพูดแล้วพี่อ่ะ พี่นาบอกว่าพี่นาจะไม่ไม่ซื้อใช่ไหมผิดคำพูดแล้วค่ะ ต่อไปนี้สงสัยจะต้องแบบว่า เตรียม เตรียมสตางค์เวลาไปร้านค้าไม่เคยไม่เคยกลับมามือเปล่าสักครั้งหนึ่งนะติดใจเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวพี่นาขออนุญาตปิดจมูกก่อนนะเพราะว่าเขา ได้กลิ่นเขาฉีดยาข้าวหรือไงมั้ย เสียงก็จะต้องแบบว่าเพี้ยนๆหน่อยนะ อือหือเขาฉีดยาข้าวแน่เลย ถึงว่าสิพวกอ่าพวกเต่าพวกอะไรพวกเนี้ยค่ะเขาจะหนีเข้ามาในสวนพี่นากันบ่อยมากเลยเพราะว่าเขาฉีดยาข้าวเขาบางทียังมีปูเลยนะปูนาเดินมาน้องน้องน้อง เขาคงหนีที่เขาฉีดนะคะ นี่นี่ สวยสวยทุกต้นอ่ะอ่ะ ไปละ คุยแล้วก็คุยยาวเลยพี่นา ยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะคะเนี่ย ให้อ่า แม่ครัวทอด ไข่ดาวไว้ให้เดี๋ยวจะไปกินไข่ดาวไข่ดาวยางตูมนะคะทำน้ำพริกน้ำปลาไว้แล้ว นี่พี่นามีคนทำกับข้าวนะทำไมอย่างนั้นแล้วนะ สัตว์เลี้ยงทั้งหลายนี่อีกอะไรอีกโอ้โหพี่นาแบบเหนื่อยเหนื่อยมากนะพอดีพี่นาไม่ต้องทำกับข้าวเอง อยากทำอะไรก็สั่งเขานะฮะ ก็เลยสบายไป นี่นะคะนี่นี่ นี่ อันนี้คือ สาวน้อยป่าแป้งของพี่นา โอ้ยออกแล้วอะออกสีแล้ว อันนี้อะไรอะ อันนี้อะไรมาขึ้นเนี่ย เอ๊ะ ทำไมเฮลิคอปเตอร์วนจังเลย จ้ะพี่นาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆน้องๆเนาะ เดี๋ยวรอชมสวนดอกไม้ของพี่นานะคะจะมีมาให้ชมสวยๆนะ กำลังทำอยู่เนาะ ชอบมากเลยสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะ